ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມາอยู่กับບ່າວລຸຍคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดแด่เนาะพี่น้อง อากาศช่วงนี้เนาะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย แล้วก็ต่างประเทศ ว่าอากาศช่วงนี้เป็นแนวใดแด่ทุกคน ยังสืบต่อหนาวแฮงบ่เนาะ หรือว่าอากาศกะค่อนข้างจะฮ้อนละ สำหรับอยู่บ้านบ่าวลุย ช่วงนี้กะอากาศยังปกติ ถือว่าหนาวเป็นปกติแหละเนาะทุกคน ยังบ่มีวี่แววว่าจะฮ้อน หรือว่าเปลี่ยนไปแนวใดเนาะ กะรู้สึกว่าเย็นหนาว เป็นจั่งใดก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันแด่เด้อเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ทุกคนอาจจะเป็นหวัด เป็นไอ แล้วก็เป็นไข้ได้ง่ายเนาะ สำหรับเรื่องราวดีๆ ในมื้อนี้ บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปฟังเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับชุดนักเรียนไทยเด้เนาะ ที่ว่ากลายเป็นแฟชั่นอยู่ในหลายๆ ประเทศเนาะ บ่ว่าจะเป็นประเทศจีน ประเทศเกาหลี ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็รวมทั้งประเทศที่ว่าอยู่อาเซียนเฮาเด้เนาะ บ่ว่าจะเป็นเวียดนามอีหยังทุกคน แต่ว่าเรื่องนี้บ่าวลุยก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเด้เนาะ แต่ว่าบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสาวเวียดนาม หรือว่ายูทูบเบอร์เวียดนามที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเหตุผลเกี่ยวกับชุดนักเรียนไทยที่ว่าเป็นแฟชั่นในประเทศเวียดนาม แล้วก็รวมทั้งหลายๆ ประเทศนำอีกเนาะ ว่ามันจะเป็นแนวใดแด่ทุกคน ก็คือที่ผ่านมาเนาะ บ่าวลุยก็ได้เห็นข่าวที่ว่ามีสาวดาราจีนที่เพิ่นได้มาเที่ยวประเทศไทยทุกคน แล้วก็เพิ่นได้ใส่ชุดนักเรียนไทยถ่ายรูปอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว ป้า บ่าวลุยก็เห็นเพิ่นใส่ชุดแล้วก็สวยงามน่าฮักขนาดทุกคน จึงกลายเป็นข่าวดังในช่วงนั้นเลยเนาะ แต่มื้อนี้เฮาจะไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแด่เกี่ยวกับชุดนักเรียนไทยที่ว่ากลายเป็นแฟชั่นอยู่ในหลายๆ ประเทศหั้นแหละเนาะ สำหรับเรื่องราวนี้เนาะ บ่าวลุยก็ได้นำเอามาจากช่องยูทูบของคุณกาว หรือว่าบ่าวกาว ซึ่งว่าเป็นยูทูบเบอร์ของสาวเวียดนามเนาะ ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเหตุผลเกี่ยวกับชุดนักเรียนไทยที่เป็นแฟชั่นในประเทศเวียดนาม แล้วก็ประเทศจีน เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่นเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดทุกคน เดี๋ยวเฮาจะได้ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเนาะ เอาทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลย แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปทุกคน
คือผมไม่รู้ว่ากำลังเล่นโทรศัพท์แบบนั่งดู TikTok หรือว่านั่งดู Facebook หรือว่าคลิปอื่นๆ ในช่อง YouTube ผมก็เห็นแบบมีหลายๆ คลิปที่เด้งขึ้นมานะครับ ที่ตอนนั้นเขากำลังใส่ชุดนักเรียนไทยอยู่เลย แล้วผมก็งง เฮ้ย ทำไมเขาถึงใส่ชุดนักเรียนไทยเยอะมาก ผมก็เลยลองมาค้นหาเป็นหลายภาษานะครับ ทางภาษาเวียดนาม ก็ลองค้นหาว่า ชุดนักเรียนไทยนี่ ทุกคนก็ลองดูคลิปแบบนี้นะครับ ชุดนักเรียนไทย คือมีผลออกมาเยอะมาก แล้วผมก็ลองค้นหาเป็นภาษาจีน มันก็มีเยอะแบบนี้ตามนะครับ เยอะเยอะมาก แล้วเป็นภาษาเกาหลี เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย มันก็มีเยอะแบบนี้ขึ้นมา แล้วผมก็ลองค้นหาใน Shopee คือแบบลองค้นหาใน Shopee เวียดนามนะครับ ว่า เฮ้ยเขาเอาชุดนักเรียนนี้จากไหนอ่ะก็เลยลองค้นหาใน Shopee เวียดนามว่าไปเขียนว่า đồng phục Thái Lan ก็คือชุดนักเรียนไทยนั่นเองนะครับ มีผลออกมาเยอะมากแล้วมีร้านหนึ่งแบบเขาขายได้ 1,300 ตัวแล้วนะครับ มีเยอะเยอะเยอะมาก ผมก็เลย
ໂອ້
ลองพิมพ์ เป็นภาษาไทยว่าทำไมชุดนักเรียนไทยถึงดังมาก เขาก็เลยบอกว่าชุดนักเรียนไทยตอนนี้ที่จีนมันขึ้นเป็นกระแสเป็นนิยมมาก แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าทางจีนหรือว่าเวียดนามเขาก็ชอบเที่ยวไทยเยอะมาก ส่วนมาก คือชุดนักเรียนที่ผมเห็นใน Shopee แบบนี้นะครับ คือเหมือนแบบเขานำเข้าจากจีนโดยตรง แต่จีนก็ผลิตชุดนักเรียนไทย แล้วไปขายต่อ คืองง ตอนแรกผมก็เลยถามว่า เอ้ย เขาน่าจะซื้อจากไทยปะ แต่จริงๆก็แบบมีหลายอย่างก็ยังเห็นว่าเหมือนนำเข้าจากจีน ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้นะครับ อันนี้แค่ผมเห็นส่วนตัวอันนั้นเอง แต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ และเดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมจะมาวิเคราะห์สองสาเหตุนะครับ ทำไมชุดนักเรียนไทยถึงเป็นนิยม ถึงเป็นกระแสทั้งที่เวียดนาม ที่จีน ที่เกาหลี หรือว่าที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูเนื้อหาของคลิปวันนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นครั้งแรกเข้ามาดูช่อง YouTube ของผมก็คือผมก้าวนั่นเองนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้จักผมมากขึ้นก็มาดูข้อมูลเพิ่มเติมของผมในช่องโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะวิเคราะห์ 2 สาเหตุให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับ โอเค เริ่มต้นกันเลยนะครับ คือเริ่มต้นจากสาเหตุแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือการออกแบบชุดนักเรียนไทยนั่นเองนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ก็เอาง่ายๆ ก็คือถ้าชุดไม่สวยคงไม่มีใครอยากใช้ อยากนิยม อยากมาแชร์ใช่ไหม คือถ้าดูโดยรวมเราจะเห็นเลยว่าชุดนักเรียนไทยถูกออกแบบเรียบง่าย สุภาพ และดั้งเดิม คือชุดนักเรียนไทยถูกออกแบบด้วยสีเรียบง่าย ละเอียดอ่อน และก็สุภาพมากนะครับ วัสดุผ้าถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้นักเรียนสวมใส่ด้วยอย่างสะดวกแล้วก็สบายนะครับ คือโดยทั่วไปแล้วนะครับ เครื่องแบบชุดนักเรียนไทยประกอบด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวหรือว่าสีน้ำเงิน พร้อมกับกางเกงขาสั้นนะครับ เป็นสีเทาหรือว่าสีดำนะครับ แล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนผมเห็นก็มีแบบรองเท้าพร้อมให้เขาด้วยนะครับ ชุดสวยมากนะ นอกจากนี้นะครับโรงเรียนในประเทศไทยอาจจะมีกฎเกณฑ์เฉพาะ
งามเนาะ
เรื่องชุดนักเรียน เช่นใส่กระโปรงหรือว่ากางเกงขายาวหรือว่าขาสั้นเป็นสีดำนะครับ อย่างไรก็ตามความเหมือนของชุดนักเรียนไทยในประเทศไทยก็ คือการมีเครื่องแบบเดียวกันระหว่างนักเรียนในโรงเรียนเดียวกันนะครับ ก็เพราะจากสิ่งนี้ถึงเลยสร้างความสม่ำเสมอและสร้างสิ่งที่ดึงดูดให้ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าทางประเทศเวียดนาม หรือว่าประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ คือ ผมเองยังไม่ได้มีโอกาสที่ใส่ชุดนักเรียนไทยเลย เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามาเที่ยวไทยของต้องเช่ามาซื้อแล้วนะครับ หรือว่าของอาจจะจองใน Shopee ที่เวียดนามว่า ลองใช้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สาเหตุที่สองก็คือน่าจะมีผลกระทบจาก ภาพยนตร์รายการโทรทัศน์ แล้วก็ดารา หรือว่าพวกโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ คือผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ดูซีรีส์เด็กใหม่หรือเปล่านะครับ แล้วเราจะเห็นว่านักแสดงนาโนะหรือว่านักแสดงอื่นๆนะครับ ชอบใส่ชุดนักเรียน เพราะว่าเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องในโรงเรียนนั่นแหละ ก็ส่วนมากเราจะเห็นว่านักเรียนใส่ชุดนี้เยอะมาก แล้วผลกระทบจากซีรีส์ที่ดังๆมากๆ เช่นเรื่องเด็กใหม่นั่นเอง นะครับ แบบ ทำให้คุณผู้ชมได้รู้จัก ชุดไทยเยอะขึ้นนะครับ เห็นเขาใส่แล้วบอกเหมาะดีดูง่าย แบบ ใส่สบายนะครับ เขาก็เลยนิยมชอบใส่ชอบค้นหานะครับ เราเลยมันก็เลยขึ้นเป็นกระแสนะครับ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าดาราในโรงภาพยนตร์นะครับ หน้าตาดี หุ่นก็ดี ใส่ชุดอะไรก็แบบ มันเป็นฮิตมันเป็นเทรนด์เลย นะครับ นี่เราก็ลองดูว่าดาราไทยเขาใส่ชุดแบบสวยสวยสวยมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนผมว่าดูจากหนังฮอร์โมนแบบ เห็นชุดนักเรียนน่ารักมากนะครับ แล้วก็ล่าสุดมีนักแสดง ที่ดังดังมากของจีนนะครับ ชื่อว่าจูจิงจีนะครับ ซึ่ง ดังดังมากจากบทบาทในเรื่องซีรีส์เรื่อง ตำนานรักนางพญางูขาวนะครับแบบ นางก็เลยบินไปเที่ยวกรุงเทพแล้วก็ใส่ชุด นักเรียนนะครับ เดินเล่นในเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็ถ่ายรูปแบบมันเป็นฮิตมากในโซเชียลมีเดียจีนนะครับ มันก็เลยระเบิด แล้วก็จากหลายๆ เรื่องที่เราก็เห็นว่าลิซ่าก็เคยใส่ชุดนักเรียนเต้นในโชว์ที่เกาหลีนะครับ หลายๆ แบบดาราก็ใส่ชุดนักเรียนไทย มันเลยทำให้ฮิตมากๆ นะครับ ก็นั่นแหละนะครับคุณผู้ชม รวบรวมสองสาเหตุที่ทำให้ชุดนักเรียนไทยถึงดังแบบไม่ว่าที่เวียดนาม จีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือว่าดังทั้งในทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ หวังว่าคลิปนี้ของผมจะทำให้คุณผู้ชมได้เอนเตอร์เทนมากขึ้นนะครับ
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເรื่องราวຂອງຄຸນກາວ ຫຼືວ່າບ່າວກາວ ເຊິ່ງວ່າເປັນຢູທູບເບີຊາວຫວຽດນາມ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ມາເວົ້າເຖິງເຫດຜົນຂອງຊຸດນັກຮຽນໄທທີ່ກາຍເປັນແຟຊັ່ນຢູ່ໃນປະເທດຫວຽດນາມ ແລ້ວກະປະເທດຍີ່ປຸ່ນ ເກົາຫຼີ ແລ້ວກະຈີນເນາະ. ແລ້ວກະເພິ່ນກໍຍັງໄດ້ເວົ້າເຖິງຊຸດນັກຮຽນວ່າເປັນຊຸດທີ່ວ່າສຸພາບ ລຽບຮ້ອຍ ອ່ອນຫວານ ໜ້າຮັກທຸກຄົນ ແລ້ວກະເປັນຊຸດທີ່ວ່າບ່າວສາວ ຫຼືວ່າໄວລຸ້ນໃສ່ພໍດີພໍເໝາະ ແລະ ດັ່ງທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ໃນພາບຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບາງເທື່ອບ່າວລຸຍກໍຍັງເຫັນການສະແດງໜັງ ຫຼືວ່າການສະແດງລະຄອນ ເພິ່ນກໍຍັງໃສ່ຊຸດນັກຮຽນ ທີ່ວ່າມີດາລາເນາະ ເພິ່ນໃສ່ຊຸດນັກຮຽນ ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນດາລາສາວທີ່ວ່າເພິ່ນໃສ່ຊຸດນັກຮຽນ. ແຕ່ວ່າບາງຄົນກໍອາດຈະມີອາຍຸແກ່ໆ ແຕ່ວ່າໃສ່ຊຸດນັກຮຽນເຂົ້າໄປທຸກຄົນ ກໍອາດຈະກາຍເປັນ ຄືວ່າເປັນໄວລຸ້ນ ເປັນໜຸ່ມສາວທີ່ວ່າສວຍງາມ. ສິ່ງນີ້ບໍ່ເນາະ ຕາມທີ່ບ່າວລຸຍຄິດວ່າຢາກໃສ່ ແລ້ວກໍຢາກລອງເພື່ອຈະຖ່າຍຮູບ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ໄປແລ້ວຄືວ່າໜຸ່ມສາວ ແລ້ວກໍອີ່ຫຍັງຂຶ້ນຫຼາຍເຕີບທຸກຄົນເນາະ ຕາມທີ່ບ່າວລຸຍຄິດ. ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງນະຮະມີຄວາມຄິດເຫັນໃດໆທີ່ວ່າແຕກຕ່າງຈາກບ່າວລຸຍ ກໍຄອມເມັນເພີ່ມເຕີມໄດ້ເດີເນາະ. ທັງໝົດນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວດີໆທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ນຳເອົາມາຝາກມາຕ້ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເດີ. ຖ້າຫາກວ່າຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ຫາກມີເລື່ອງລາວດີໆກ່ຽວກັບປະເທດລາວ ປະເທດໄທ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆປະເທດຢູ່ໃນອາຊຽນ ແລ້ວກໍບ່າວລຸຍກໍຈະໄດ້ນຳເອົາມານຳສະເໜີໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໃນຄລິບຕໍ່ໆໄປອີກເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວລຸຍກໍຈະຂໍອຳລາພາຈາກພຽງສ່ຳນີ້ເດີເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.